แอ่วไหนดีวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชิมร้านเด็ดย่านวันนิมมาน เรื่องยำเรื่องตำต้องยกให้ร้านนี้นะครับ อร่อยจริงนะครับ ร้านสวยแอร์ฉ่ำๆนั่งได้แบบเย็นสบายเลย ร้านยำคุณแม่สาขาวันนิมมาน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้มาลองทานกัน ร้านยำคุณแม่อร่อยแซ่บนัวสมชื่อ ที่สำคัญราคาไม่แพงครับ
อันนี้คือทั้งหมดของเมนู signature ร้านแล้วใช่ไหมคะ
เป็นบางส่วนค่ะ เพราะว่าในเซตนี้ก็คือจะเป็นเมนูที่ลูกค้านิยมสั่งทานที่สุดค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูนี้ค่ะ เมนูยำคอหมูทอด แล้วก็จะเป็นเมนูแกงลาวค่ะ แล้วก็ตำหลวงพระบางค่ะ
หลังจากอิ่มอร่อยกับอาหารจานโปรดกันแล้ว บนชั้น 2 ของร้านยังมีคาเฟ่สไตล์ตุรกี มีบริการชา กาแฟ ขนมสูตรต้นตำรับจากตุรกี รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอน ส่วนใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับ เขามีชุดให้เช่าด้วยนะฮะ ใส่ถ่ายรูปสวยๆ ได้ฟีลเหมือนไปเที่ยวต่างประเทศเลย ร้านยำคุณแม่เชียงใหม่ โครงการวันนิมมาน เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา 30 นาที จนถึง 22 นาฬิกา สายกิน สายคาเฟ่ สายถ่ายรูป ห้ามพลาด มาเที่ยวมาแอ่วเชียงใหม่แล้ว อย่าลืมแวะกิน แวะเที่ยว แวะถ่ายรูปที่ร้านยำคุณแม่กันนะครับ